คุณลองนึกภาพนะ โต๊ะสนุกเกอร์สีเขียววางอยู่กลางห้อง แสงไฟสปอตไลท์ส่องลงมากลางโต๊ะ ลูกสนุกสีสดเรียงกันเป็นระเบียบ แต่เสียงในห้องกลับเงียบกริบ มีเพียงเสียงลูกกระทบกันที่ดังกังวาน แล้วอยู่ดีๆ เด็กชายวัยเพียง 10 ขวบก็เดินเข้ามา ก้มตัว จับไม้คิว และแทงลูกอย่างแม่น ราวกับมือโปร เด็กคนนั้นคือ Ronnie O'Sullivan ชายที่ต่อมาจะถูกขนานนามว่า The Rocket หรือ Speed King แห่งโต๊ะเขียว เพราะเขาเล่นเร็ว แม่น และเฉียบขาด จนคนทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง แต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็นตำนาน ชีวิตของรอนนี่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ เขาเกิดในปี 1975 ที่เวิร์สลีย์ประเทศอังกฤษ ในครอบครัวชนชั้นทำงานธรรมดาธรรมดาพ่อของเขารอนนี่ซีเนียร์เป็นคนทำธุรกิจร้าน sex shop ส่วนแม่ก็ช่วยดูแลธุรกิจและบ้าน เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่อาจไม่หรูหรา แต่พ่อแม่ก็ทุ่มทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ทำสิ่งที่รัก และสิ่งนั้นคือสนุกเกอร์ จุดเริ่มต้นบนโต๊ะเล็กๆ รอนนี่เริ่มเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่ 7 ขวบ พ่อซื้อโต๊ะเล็กๆ มาไว้ที่บ้าน และทุกวันเด็กชายตัวเล็กๆ จะใช้เวลานับชั่วโมงอยู่กับมัน แทงซ้ำแทงซ้อน ฝึกทุกมุม จนกล้ามเนื้อมือและสายตาเชื่อมโยงกันอย่างเป็นธรรมชาติ พ่อของเขาไม่ใช่แค่มอบโต๊ะ แต่ยังเป็นโค้ชคนแรกที่สอนพื้นฐานทุกอย่าง ทั้งการจับไม้คิว การเล็ง การวางตัว ถ้าจะทำก็ทำให้สุด พ่อบอกเสมอ และรอนนี่ก็จำคำนี้ฝังหัว แต่เขาไม่ได้เล่นแบบเด็กๆ ที่แค่สนุกกับเกม เขามีความมุ่งมั่นแบบผู้ใหญ่ ตั้งเป้าทำให้ทุกช็อตสมบูรณ์ที่สุด พออายุ 10 ปี เขาทำ Century Break ครั้งแรก คือการทำคะแนนเกิน 100 แต้มใน 1 เกม ซึ่งสำหรับเด็กวัยนี้มันแทบจะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ชีวิตของรอนนี่ในวัยเด็กไม่ได้มีแต่เสียงหัวเราะ เพราะตอนเขาอายุ 16 ปี พ่อถูกจับเข้าคุกในคดีฆ่าคนตายจากการป้องกันตัวในเหตุทะเลาะวิวาท มันคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโลกของเขาไปตลอดกาล ลองคิดดูสิ จากวันที่พ่อเคียงข้าง คอยเชียร์ คอยสอน จู่ๆก็หายไปจากชีวิต และเหลือเพียงกำแพงเย็นๆในเรือนจำกั้นไว้ รอนนี่ต้องแบกรับความรู้สึกโดดเดี่ยว ความกดดัน และความเศร้าที่ถาโถมเข้ามา หลายคนอาจพังลงตรงนั้น แต่เขากลับเลือกโต๊ะสนุกเกอร์เป็นที่ระบาย เขาเล่นหนักขึ้น ฝึกมากขึ้น ราวกับใช้ทุกช็อตบนโต๊ะ เพื่อพูดว่า พ่อ ผมจะไม่หยุด รอนนี่ก้าวเข้าสู่การเล่นสนุกเกอร์อาชีพ ในปี 1992 ตอนอายุเพียง 16 ปี เขาสร้างกระแสฮือฮาในทันที เพราะเล่นเร็วและแม่นอย่างน่าทึ่ง แค่ปีแรกเขาก็ทำ Century Break กว่า 50 ครั้ง แล้วสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่พูดถึงในทั้งวงการ คือความเร็วในการเล่น เขาสามารถเคลียร์โต๊ะได้ในเวลาไม่ถึง 7 นาทีครึ่งเท่านั้น นี่คือจุดที่โลกเริ่มเรียกเขาว่า The Rocket แต่แม้จะมีพรสวรรค์ขนาดนั้น ชีวิตของรอนนี่ก็ยังเต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งจากสื่อและจากตัวเอง เขาเป็นคนสมบูรณ์แบบหรือ perfectionist จนบางครั้งความคาดหวังทำให้เขาหงุดหงิดกับตัวเองอย่างรุนแรง หลายคนคิดว่ารอนนี่เป็นเพียงนักสนุกเกอร์ที่แทงเร็ว แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานคือ ความเข้าใจเกมในระดับที่ลึกกว่าคนทั่วไป เขามองเกมขาด คิดล่วงหน้า 3-4 ช็อต และคุมจังหวะได้อย่างสมบูรณ์ เขาเคยพูดด้วยว่า ถ้าคุณอยู่ในโฟกัส ทุกอย่างจะไหลลื่นราวกับคุณรู้ว่าลูกต่อไปจะไปอยู่ตรงไหนตั้งแต่ก่อนแทง และเขาพิสูจน์คำพูดนั้นในทุกแมตช์ ปี 1993 ในรายการ UK Championship รอบหนึ่ง รอนนี่เจอกับผู้เล่นมากประสบการณ์ และไม่มีใครคิดว่าเด็กอายุ 17 จะล้มได้ง่าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการโชว์ฟอร์มแบบไร้ความกลัว เขาเล่นเหมือนน้ำ ไหลยิงลูกต่อเนื่อง ราวกับไม่มีแรงกดดันใด ๆ แมตช์นั้นเขาไม่ได้แค่ชนะ แต่ประกาศต่อโลกว่า ผมมาเพื่อเป็นเบอร์หนึ่ง มันคือช่วงเวลาที่แฟนสนุกเกอร์เริ่มมองเขาไม่ใช่แค่เด็กพรสวรรค์ แต่เป็นว่าที่ตำนาน แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ รอนนี่ต้องเผชิญกับปีศาจในใจ เขาเคยต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และแม้กระทั่งใช้สารเสพติด เพื่อพยายามหลบหนีความกดดัน เขาเคยเล่าว่า บางครั้งผมรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่า แต่ทุกครั้งที่กลับมาเล่นบนโต๊ะ มันเหมือนผมได้หายใจอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับรักเขามากขึ้น เพราะเขาไม่เคยซ่อนความเป็นมนุษย์ เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขาสู้ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหลุดมือ รอนนี่ตั้งสัญญากับตัวเองว่า เขาจะกลับมามีสมาธิเต็มที่ จะฝึกให้หนักกว่าเดิม และจะเล่นทุกแมตช์ราวกับมันเป็นแมตช์สุดท้ายของชีวิต เพราะเขารู้ว่าพ่อในคุกกำลังรอดู และเขาเองก็ยังรักเกมนี้เกินกว่าจะปล่อยไป
เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 1997 ronnie O'Sullivan กลายเป็นชื่อที่แฟนสนุกเกอร์ทั้งโลกต้องจับตา เขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งอีกต่อไป แต่เป็นผู้ท้าชิงตัวจริงของเหล่ามือหนึ่งอย่างสเตเวนเฮนรี่และจอห์นฮิกกินส์ ในปีนั้นเขาทำสิ่งที่กลายเป็นตำนานไปทั่วโลกกีฬา การทำ 147 แต้มเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ในเวลาเพียง 5 นาที 8 วินาที ในศึก World Championship ที่ Crucible Theatre Sheffield ภาพตอนนั้นยังตราตรึง เขาเดินรอบโต๊ะอย่างมั่นใจ สายตาเยือกเย็น แทงต่อเนื่องจนคนดูทั้งหอแทบหยุดหายใจ แล้วเสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มเมื่อเขาลงลูกสุดท้าย มันไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือคำประกาศว่าเขาไม่ใช่ใครจะมาล้มได้ง่าย ๆ แต่ในใจของรอนนี่กลับมีความรู้สึกซับซ้อน เพราะแม้เขาจะทำลายสถิติโลก เขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอ
คนทั่วไปเห็นเขาบนโต๊ะเป็นนักสนุกเกอร์ที่มั่นใจสุดขีด แต่ความจริงคือ ข้างในมีความกังวล ความกลัวว่าจะล้มเหลว และความกดดันจากการถูกคาดหวังให้เป็นที่หนึ่งตลอดเวลา รอนนี่เคยเล่าว่า มีหลายครั้งที่เขาอยากทิ้งไม้คิวไปเลย เพราะรู้สึกว่ามันไม่สนุกเหมือนเดิม เขาเล่นเพื่อหลีกหนีจากความคิดลบ แต่บางครั้งความคิดเหล่านั้นก็ไล่ทัน ในบางฤดูกาลเขาเล่นเหมือนคนไร้พลัง ทั้งที่พรสวรรค์ของเขายังอยู่ครบ นี่คือช่วงที่เขาต้องเผชิญหน้ากับภาวะซึมเศร้าอย่างจริงจัง เขายอมรับว่ามีช่วงเวลาที่ใช้แอลกอฮอล์และยาเสพติด เพื่อทำให้ตัวเองลืม แต่ยิ่งหนีเขาก็ยิ่งจม วันหนึ่งหลังจากความพ่ายแพ้ในรายการใหญ่ เขาเดินออกจากหอท่ามกลางเสียงแฟนที่ยังปรบมือให้อยู่ แม้เขาจะแพ้ก็ตาม เขาเงยหน้ามองพวกเขาแล้วคิดในใจว่า พวกเขาไม่ได้รักเราเพราะเราชนะ พวกเขารักเราเพราะเราเล่นด้วยหัวใจ จากวันนั้นรอนนี่เริ่มเปลี่ยนวิธีคิด เขาไปพบที่ปรึกษาทางจิตวิทยา ฝึกสมาธิและเริ่มวิ่งมาราธอนเพื่อเคลียร์หัวใจ เขาพบว่าการวิ่งช่วยให้เขาอยู่กับปัจจุบัน เหมือนที่เขาต้องอยู่กับทุกช็อตบนโต๊ะ ปี 2001 เป็นปีที่รอนนี่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เขาคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิต เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ ความรู้สึกตอนยกถ้วยนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและความภูมิใจ เพราะเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกม แต่มันคือชัยชนะเหนือปีศาจในใจ เขาส่งข่าวนี้ไปให้พ่อที่ยังอยู่ในคุก และพ่อก็ส่งนัดหมายกลับมาว่า ลูกทำให้พ่อภูมิใจที่สุดแล้ว ประโยคนั้นกลายเป็นเชื้อไฟให้เขาสู้ต่อ หลังจากนั้นรอนนี่กลายเป็นนักสนุกเกอร์ที่ครองใจแฟนๆ มากที่สุดคนหนึ่งในโลก เขามีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ คือแทงเร็ว ตาแม่นราวจับวาง คุมจังหวะเกมได้อย่างสมบูรณ์ และกล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำบนโต๊ะ เขาสามารถเปลี่ยนบรรยากาศในหอจากเงียบสงัด เป็นเสียงเฮลั่นได้ในช็อตเดียว และทุกครั้งที่เขาเดินลอดโต๊ะ ทุกสายตาก็จะจับจ้องราวกับกำลังดูศิลปินกำลังสร้างงานศิลปะชิ้นสำคัญ แม้จะประสบความสำเร็จต่อเนื่อง รอนนี่ก็ยังต้องต่อสู้กับความไม่มั่นคงในใจ เขาเคยบอกว่า ผมเป็นคู่แข่งที่ยากที่สุดของผมเอง บางครั้งเขาชนะคู่แข่งในเกม แต่แพ้ให้กับความคิดลบหลังเวที สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้ม แต่เพราะทุกครั้งที่ล้ม เขาจะกลับมาพร้อมเหตุผลใหม่ในการสู้ต่อ เขารู้ว่าคนดูไม่ได้คาดหวังให้เขาสมบูรณ์แบบ แต่คาดหวังให้เขาเป็น Ronnie O'Sullivan ที่เล่นด้วยหัวใจ หลังจากคว้าแชมป์โลกครั้งแรก เขาเริ่มสะสมแชมป์เรื่อยมา ทั้ง Master UK Championship และ World Championship อีกหลายสมัย ทุกครั้งที่เขาลงแข่ง แฟนเขาจะรู้ว่าอาจได้เห็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์โต๊ะอย่างรวดเร็ว หรือการกลับมาชนะจากสถานการณ์ที่ดูเหมือนแพ้แน่นอน เส้นทางของเขาไม่เคยราบรื่น แต่ทุกก้าวที่ผ่านมาก็ยิ่งพิสูจน์ว่าตำนานไม่ได้เกิดจากการชนะเพียงครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการชนะซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ในวันที่หัวใจอ่อนล้า หลังจากคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในปี 2001 ronnie O'Sullivan ก็เริ่มสะสมความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ในทศวรรษต่อมา เขากวาดแชมป์สำคัญทั้ง Masters UK Championship และ World Championship อีกหลายสมัย จนแฟนๆ ทั่วโลกต่างยกให้เขาเป็นหนึ่งในนักสนุกเกอร์ที่เก่งที่สุดตลอดกาล แม้จะมีบางช่วงที่เขาห่างหายจากการคว้าแชมป์โลก แต่ทุกครั้งที่คนเริ่มสงสัยว่ายุคของรอนนี่อาจจบแล้ว เขาก็มักจะตอบด้วยการกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้ง ในปี 2022 เขาทำในสิ่งที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น กวาดแชมป์โลกสมัยที่ 7 เทียบเท่าสถิติสูงสุดของสตีเฟนเฮนรีและกลายเป็นนักสนุกเกอร์ที่ครองสถิติแชมป์ Triple Crown World Championship UK Championship และ Masters มากที่สุดตลอดกาล ตอนที่เขายกถ้วยในปีนั้น น้ำตาที่ไหลออกมาไม่ใช่เพราะชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเดินทางยาวนานกว่า 30 ปี จากเด็กชายที่แทงสนุกเกอร์บนโต๊ะเล็ก ๆ ในบ้าน สู่นักกีฬาที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในที่สุดในประวัติศาสตร์ รอนนี่เคยพูดไว้ว่า สนุกเกอร์ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือชีวิตของผม เขาไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพราะรักในศิลปะและความงามของเกมนี้ และนั่นทำให้เขาเป็นมากกว่านักกีฬา เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก ทั้งนักสนุกเกอร์รุ่นใหม่และคนที่กำลังต่อสู้กับปัญหาในชีวิต เขาสอนให้เห็นว่าต่อให้เรามีพรสวรรค์ขนาดไหน เราก็ยังต้องฝึก ฝ่าฟัน และเผชิญหน้ากับปีศาจในใจตัวเองเสมอ ทุกวันนี้ Ronnie O'Sullivan ยังเล่นในระดับสูงสุด แข่งขันกับคนรุ่นไหนที่อายุน้อยกว่าเขาเกือบ 20 ปี และยังคงคว้าแชมป์ได้อยู่เสมอ เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่อง ความหลงใหล และการไม่ยอมแพ้ต่อเวลา เมื่อแฟนๆ เห็นเขาก้าวเข้าสู่หอการแข่งขัน เสียงเชียร์และปรบมือก็ยังดังเหมือนเดิม เพราะพวกเขารู้ว่าทุกครั้งที่รอนนี่ลงเล่น อะไรก็เกิดขึ้นได้ และนี่แหละที่เหตุผลที่โลกเขาเรียกเขาว่า The Rocket Speed King แห่งโต๊ะเขียว ชายที่ไม่ได้สร้างตำนานเพราะเขาเล่นเร็วที่สุด แต่เพราะเขาใช้หัวใจเล่นทุกช็อตตลอดชีวิต ขอบคุณที่อยู่กับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน ถ้าหากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ